Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and
กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ คลิปนี้เราก็อยู่กับ Grow and Garden เหมือนเดิม มา ก็ไม่รู้มีอะไรนะ มันคืออะไรไม่รู้อะอีเวนต์หรอ คลิปนี้เราจะมาขายลูกแคคตัส จะได้สักเท่าไหร่ แล้วอีกอย่างได้มีพริกมาด้วยนะ บิ๊กบึ้มมาลูกหนึ่งเนี่ย ใหญ่จัด เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยววันนี้จะเคลียร์สวนขายดูว่าจะได้สักเท่าไหร่ เออ จากที่เราปั้นกันมา โอเค เดี๋ยวขั้นแรกเรามาเปิด มาเปิดกล่องกันนะ ลุ้นกล่องกันดีกว่า เผื่อดวงจะดีนะ มีลิงพระอาทิตย์มาส่องให้เรา เปิดเลย ไป ว้าย เหมือนเดิม เหมือนเดิม เฮ้ย ได้แล้ววะ ได้เสาอะไรสักอย่าง ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นไข่ ได้ลิงอ่ะ ได้ลิงกับได้หนู พญาผึ้งมา ว้า ได้แต่ผึ้ง แล้วก็ ใบนี้ แมงปอ เชื่อผมดิ ว้า ได้หนอนอีกแล้ว เซ็งเลย ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวลุ้นใหม่ เดี๋ยวเราวางไข่ไว้ก่อน นี่คือไข่นางพญานะ วางไปก่อน อะไรอ่ะ เออ โอเค เดี๋ยวอีกสี่ใบนี้ค่อยมาลุ้น ฝนตกฟ้าร้อง ก็เดี๋ยวรอลุ้นให้ติดสถานะช็อก ก็จากคลิปที่แล้วอ่ะ เราจะมาทำพริกบิ๊กบึ้มใช่ไหม แต่ดันบิ๊กบึ้มไปเองอ่ะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะ เนี่ย มันก็บิ๊กของมันเองเลย เออ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว มันบิ๊กบึ้มมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปขายแล้วกัน ดีไหม เออ เอาไปขายดีกว่า เดี๋ยวขายให้ดูดีกว่าคลิปนี้ว่ามันได้สักเท่าไหร่ เนี่ยเงินมีอยู่ตอนนี้ห้าร้อยสามสิบกว่าล้านนะ ปั้นมาได้ เออ แล้วก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะวางสัตว์ยังไงอะนะ ที่แบบไม่ต้องไม่ต้องเปย์อะ เดี๋ยวผมทำให้ดูคลิป คลิปนี้เลย เฮ้ย อียะ สายไป เฮ้ย สายไป อีเวนต์แล้ววะ ไปหน้าห้าง เยี่ย ก่อนอัปเดต ในอีกสิบห้านาที มีอะไรมาให้เล่น Yeah โอเค ก็ แดนจบไปแล้ว ทีนี้เรามา เข้าเรื่องเราดีกว่า ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราจะเพิ่ม สัตว์เลี้ยงเข้าไปยังไงนะ สายฟรีอย่างเรานะ ก็เหมือนเดิมครับ มานี่เลย เปิด ฟรีอัปเกรดเอ้ย อะไรวะ มาต่อกันดีกว่า สั่นสะเทือนไปทั้งแมป ไม่รู้เดฟก็เล่นอะไร โอเค ก็มานี่เลย เปิบ ฟรีอัปเกรด เห็นไหม บวกหนึ่งใช้ยี่สิบ บวกสอง ใช้เวลสามสิบ โอเค ทีนี้เราก็เลือกเอาว่า เราอยากจะวางไข่หรือว่า วางสัตว์ แต่ผมว่าวางสัตว์ก่อนดีกว่า นะ เราก็กดเลือกไปเลย เพราะสัตว์ผมเวลสามสิบแล้ว ก็ดูดีๆแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ย ว่าสัตว์ตัวไหนเรา ใช้ทำอะไร ถ้าสัตว์ดีๆก็เก็บไว้ ก็ไปเก็บ เวลสัตว์ที่ ไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ อืม เก็บไปก่อน โอเค ผมก็จะวางได้เพิ่มอีกตัวละ ใส่เลย ปรับ confirm ชัวร์ไหม มันถาม ชัวร์ดิ โอเค ฮะ เวลต่อไปสี่สิบห้าเลยเหรอ ไม่เป็นไรครับ สายฟรีก็ต้องทนครับผม ที่เราก็วางสัตว์เพิ่มได้อีกตัวแหละ Yeah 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 อันนี้น่าจะเป็นเดฟนะเนี่ย น่าจะเป็น จี เอ็ม Custom Song ก็ดีมาปรากฏตัวให้เห็น โอเค เราจะมาลองวางลิงกันแล้วกันนะ ไม่รู้ลิงทำอะไรได้ ลิง Silver Monkey โอเค จะมาลองวางลิงนะ Silver Monkey ปั๊บ เขาให้ ทำอะไรได้ ลิงทำอะไรได้เหรอ ก็มีโอกาส ใช่ไหม เจ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะคืนเงินเข้าคลังของคุณ back to your อ่า เข้าคลัง พืชหายากจะมีโอกาสคืนเงินน้อยกว่า Rare plant have lower chance to refund สามนาทีจะอัปเดตละ ดูอัปเดตอะไรนะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอดูไปพร้อมกันเลยก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะขายได้เท่าไหร่นะรอบนี้ เดี๋ยวให้ดูสวนก่อนจากที่เราปั้นกันมานะ นี่ เราก็มีแล้วนะสัญญาณไฟจราจร เราเริ่มมีแล้วนะ เออ สี่บัฟเลยนะ ทำเป็นเล่น เขาดาวแล้วเหรอ เล็บ โอ้โห อะไรวะ ทุเรียนนะเนี่ย มา เดี๋ยวมาเขาดาวกัน ดูดิว่ามันจะอัปเดตอะไร ดูซิ รอบนี้เป็นอะไรอ่ะ ผึ้งเหรอ ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ดูไม่ออกว่ะ ผึ้งอ่ะ แต่รู้ว่าเป็นผึ้งอ่ะเนี่ย ผึ้ง ผึ้งเหลือง ผึ้งน้ำเงินเหรอ ก็อัปเดตใหม่ก็จะมีของมาใหม่นะ Friendship Port ไม่รู้เลยทำอะไร อืม น่าจะเอาไว้แชร์อะ แชร์ดอกไม้อะไรพวกนี้ให้กับเพื่อนเราอะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย ก็อัปเดตสดๆเลย ของใหม่ๆ ก็มีดอกไม้ Ember ไลลี่มาเพิ่มนะ เออ ก็ถั่วกูยังหาไม่ได้เลย Ember มาอีกแล้ว อะไรวะ แบ็คโฮเหรอ ไป ดูดเข้าไปเลย แอะ แบ็คโฮ ก็ได้สถานะอยู่นะ สถานะวอย เอะ โอเค ก็เดี๋ยวติดสถานะกันให้เยอะๆหน่อยจะได้เอาไปขายทีเดียว มาอีกแล้ว ก็มี Summer Update ก็ New Seed มาใหม่ให้เรา เฮ้ย อะไรวะ อ้าวเชี่ยแล้ว ก็จะเป็น น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ ยังไม่รู้นะว่าทำอะไร ก็ใส่ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นไอ้นี่กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาลุ้น Sunflower กันหน่อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม ต้องได้สัก สักอันแหละ เปิดไป เปิดไปเยอะละ ยังไม่ออกเลย ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ป่ะนะ เน่า โอเค ก็โอเค อืม ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวหาหาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ ก็ได้เวลาเคลียร์สวนแล้วนะ เดี๋ยวมาดูว่า ไอ้บิ๊กเบิ้มเนี่ย ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะขายได้สักเท่าไหร่ พลิกก่อนเลยนะ พลิก พลิก พลิกเราล็อกไว้อยู่นี่หว่า ก็ปลดล็อกไปเลยครับ เปิด ปลดล็อกเรียบร้อย กี่กิโลเอง สี่สิบหกกิโลเองเหรอ มา ได้กี่บาทครับ เจ็ดสิบหกล้าน มันต้องอย่างนี้ดิวะ แต่ก็ยังไม่พอนะ มันต้องได้เป็นพันล้านดิ ไอ้พวกยิบย่อยขายไปก่อน ฮะ ขายอะไรไปว่าสองร้อยกว่าล้าน สองร้อยหรือสองพันวะ ชิบหายน่าจะสองร้อยแหละ โห อะไรกันวะเนี่ย สุดจัด ขายอะไรไปวะ โคตรโหด เดี๋ยวมาดูนี่ดิ แคตตัส ขายได้อะไร มีแค่สองสถานะเอง โอเค ใหญ่พอไหมอย่างเงี้ย ก็ใหญ่นะ เดี๋ยวไปดูดิว่าแม่งขายได้เท่าไหร่ เออ สะดุ้งเลยแปดร้อยกว่าล้าน เดี๋ยวมาดูนะแปดสิบสองโล สองบัฟเองอะน่าจะไม่แพงอะ มาดูดิได้เท่าไหร่ ห้าล้านเองเหรอ ใหญ่แต่ลูกอะบัฟไม่ค่อยมี เมื่อกี้เก็บอะไรไม่รู้อะ สองร้อยกว่าล้านอะ เฮ้ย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 อะไรวะ เดฟเล่นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ อ๋อเดฟมาแจกบัฟ มาทีตกใจเลย ยังเหลือ ยังเหลือดอกนี่อยู่เนี่ย พิงไลลี่เนี่ย สี่บัฟห้าบัฟ ได้เท่าไหร่ อยากรู้ไหม อยากรู้ก็จัดไปเลย อยากรู้มาก ต้องจัดอันเนี้ย มามาดูกันได้เท่าไหร่ ดอกนี้ ผลผลิตของเรา ปรับ เฮ้ย สองพันเหรอ สองพันล้าน สองพันล้านครับผม โอ้โห สองพันกว่าล้าน โอ้โห กูรวยแล้ว ดอกเดียว ชีวิตเปลี่ยน ทีแล้วก็ปลูกอะไรก็ชิวๆแล้ว กูมีสองสามพันล้านแล้ว พิง ไลลี่เหรอ เด็ดอะ ปลูกปลูกอีกปลูกอีกอย่างนี้ต้องปลูกอีกอะ เด็ดกว่าพริกอีก เด็ดกว่าแคคตัสอีกอะ มาขาย เซตนี้ได้เท่าไหร่ เก้าสิบเก้าล้าน โอเค เราก็เคลียร์ เคลียร์ไปได้พอสมควรนะ เกือบเกือบเกินครึ่งส่วนแล้ว เออ เดี๋ยวมาดูว่าเคลียร์รอบนี้ได้อีกเท่าไหร่นะ ดูกันหน่อย เจ็ดร้อยกว่าล้าน โอเคไหม ผลผลิตเราเข้าตาแล้วนะ นี่เราปั้นมาเองกับมือเลยนะ เกือบ สี่พัน ล้านแล้วนะ เป็นไงบ้าง วันนี้ฟันไปร่วม สามพัน กว่าล้านนะ เคลียร์สวน ทำไมถึงเคลียร์ ก็ ก็เคลียร์ให้มันเกิดใหม่ ถ้ามันเกิดใหม่มันก็มีโอกาสบิ๊กบึ้ม ใช่ไหม นี่นี่นี่ไง นี่ไง นี่ไง บิ๊กบึ้มแล้วหนึ่ง นี่ไง dragon fruit dragon fruit มาแล้ว โอ้ นี่ไง ใช่ป่ะ ใช่ดิ โอ้โห เป็นไง ใหญ่ไหมอะ เห็นป่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ มันอยากใหญ่เดี๋ยวมันใหญ่เองอะ เออ มัน มันเลยต้องเคลียร์ ต้องเก็บอะ เคลียร์รอบนี้ได้เท่าไหร่ ปั๊บ สิบล้านโอเค ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดติดตามนะ ก็ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยครับ คลิกเดียวเองครับ แค่กดติดตามก็ได้ ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันนะ ติดตามไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย
So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I